น้ำแรงมากครับ ถามว่าน่าลงไหม ไม่น่าลงนะ ฟ้าครึ้มๆเลย น้ำแรงจริงๆ ตัวปลิวเลย คลื่นก็แรง อ่า หลังโรงแรมตอนนี้ลงไปเล่นไม่ได้ โอ้นี่คลื่นใหญ่ เดี๋ยวจะไปตรงหลังมาริออตไม่รู้เด็กจะเล่นทรายได้หรือเปล่า โอ้แรงจริงแรงจริง แทบกระเด็นเลย คลื่นลูกใหญ่มาก น้ำก็ขุ่นนะครับ อันนี้ที่ลงมาเพราะว่าเห็นฝรั่งมันเดินลง ริมหาด น้ำแรงชิบหาย แต่ก็ ไม่มีคนดีครับ นี่กำลังตามลูกไป